แอนแอนสวัสดีทุกคนด้วยครับ BM Story เช่นเคย วันนี้อยู่กับ TW Crispy Pork ครับผม ก็คือร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบตรงท่าน้ำนนท์เอง คนย่านนี้จะรู้จักดีแอะแอะวันนี้เรามาเปิดที่ร้านเพราะว่าร้านนี้ไฮโซมากครับผม ดู modern สุดๆ พรีเมียมมากๆ เราจะมากินพระเอกของงานนี้ก็คือ หมูกรอบหมูกรอบ เออ ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติหน้าตาอาหารเป็นไง เรายังไม่สั่งตอนนี้นะ เราขออนุญาตพาไปคุยกับเฮียเจ้าของร้านก่อน ว่าความเป็นมาร้านเป็นยังไงบ้างทำไมถึงตั้งชื่อร้านแบบนี้ เปิดมานานหรือยัง อะไรเป็น signature ของร้านบ้าง ให้เฮียเป็นคนอธิบายดีกว่าครับผม เราไปเจอกับเฮียกันเลยดีกว่า let's go วันนี้เรามาคุยกับเฮียเจ้าของร้านนะครับ คือหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าเขาว่า tw อ่ะคือย่อมาจากอะไร ผมเองคนหนึ่งแหละที่ไม่รู้ ก็เลยต้องมาถาม
T ก็คือทัศน์ผมชื่อทัศน์ครับ W
อ่ะผมวัดครับผม
W คือวัด
แล้วอย่างที่ร้านเนะครับ เปิดมานานหรือยังครับเฮีย
ถ้าพูดถึงผมก็
อยู่ในวงการมา
อยู่ในวงการนี้เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว เฉพาะร้านที่ตรงเนี้ยน่าจะร่วมสิบ สิบห้า ปี สิบหก ปีแล้วครับ แต่ว่าเราเพิ่งจะมา rebrand ใหม่เป็น tw Inspiration เหรอ
ไม่มีเลยตกงาน
มันก็มีความชอบในการทำอาหาร ช่วงแรกเราก็เราเราก็ชอบกินชอบกินอะไรเรื่อยๆ ชอบหาของแปลกๆกินแล้วก็ชอบทาน
และอย่างเมนูที่เป็น signature ของทางร้านเลยครับ ที่ลูกค้าส่วนมากชอบเข้ามาสั่งแบบ เอานี้ครับเอานี้ครับ คือเมนูอะไรครับเฮีย
คือเป็นหมูกรอบ
ก่อนที่เป็น signature ของที่ร้าน มันไม่เหมือนที่อื่น
หนังกรอบเนื้อนุ่ม
ต้องลองทานแล้วจะรู้ว่ามันจะไม่เหมือนที่อื่น
ละลายในปาก
คือเข้าใจคำอธิบายของเฮียพูดนะว่าต้องลองมากินจริงอะตอนแรก first impression คือคิดว่าหมูกรอบก็คือหมูกรอบคำว่าหมูกรอบสดัดหมูกรอบ แต่คือคนที่ลองมากินแล้วอะจะรู้ว่ามันไม่ใช่หมูกรอบที่ธรรมดาเว้ยอีกอีกอย่างหนึ่งเป็นที่สะดุดตาสำหรับผมเองนะ รู้สึกว่าคำว่า premium premium choice เนี่ยก็คือความหมายมัน
มันก็คือประมาณว่าเพิ่มปริมาณขึ้นนั่นแหละ
พวกอาหารที่แบบ street food อ่ะ มันจะเป็นคำว่าพิเศษ
อ่าครับ
ธรรมดา พี่พิเศษไหมครับ พี่รับพิเศษไหม แต่เราเบื่ออะไรตรงเนี้ย แต่ premium choice เนี่ยก็คือลูกค้าเป็นคนเลือกเอง อะไรคือ premium choice แบบที่น้องถามอะไรคือ
ครับ
premium choice
ใช่ใช่
นั่นแหละ คือประเด็นปกติตอนนี้เราจะไม่สั่งไม่ได้ถามลูกค้าแล้วว่าพิเศษไหมหรืออะไรอย่างงี้
อ่าครับ
คุณดูเอาเอง ถ้าคุณอยากต้องการ premium choice
Premium Choice
คุณลองดู
จัดเลยดูยกระดับอาหารที่แบบว่าฟูขึ้นมาเลยนะ เออ ต้องมาลองจริงบอกเลยว่าต้องมาลองไหนๆผมได้มากินร้านเฮียแล้ว ผมอยากจัด Premium Choice เนี่ยเฮียควรจัดให้ผมหน่อย
ได้เลย น้องน้องเอาแดงพรีเมียมจานหนึ่ง
มาแล้วจะบอกว่าวันนี้เฮียจัดตักจัดเต็มโคตรโคตร โคตรโคตรจริงๆเรามาเริ่มกันที่ เฮียบอกว่าเป็น Premium Choice ครับผมหรูหราฮารุฮาราสุดๆเราจะมาลองกันเลยอุ้ย นี่ทุกคนทุกคนดูดูเนื้อหมูแดงนะเนื้อหมูแดงคือไม่ได้เป็นเนื้อแห้งๆเหมือนเหมือนร้านปกติทั่วไปอ่ะเออสัมผัสได้จากที่ตาเห็นขอชิมก่อนเลยหนึ่งคำ นุ่ม นุ่มมากนุ่มจริงๆ สุดยอด หมูแดงโคตรนุ่มโคตรของโคตรนุ่มเลยอร่อย มาอีกอย่างหนึ่ง พระเอกของงานนี้เป็นพระเอกจริงๆต้องให้ซีนพระเอกนี่ หมูกรอบ หมูกรอบชิ้นโตๆเลยเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้มาฟังเสียงใกล้ๆนี่เข้ามาใกล้ๆนี่ โคตรกรอบ นี่ฟังเสียงไม่ชัดใช่ปะ original pure ๆเลย ไม่ต้องจิ้มอะไรทั้งสิ้น มามามา อืม กรอบนอกนุ่มในครับผม อร่อย กินกับ ซอสราดของหมูกรอบหมูแดงร้านร้านเฮีย work มาก ซอส มีความนัว ไม่เค็มแล้วก็ไม่หวานกลางๆกำลังดีเลย กินได้กับทั้งหมูแดงทั้งหมูกรอบ อร่อยมาก ที่สำคัญนะ ข้าว นุ่มนุ่มมาก หมูแดงกับข้าวกินด้วยกันไม่นุ่มไปหมดเลยเว้ย คือมันนัวมากอ่ะ เหมือนกับ อี พี อี พี สองที่เราไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแถวบ้าน เราพูดคำนั้นเลยว่าลูกเนี้ยมาตั้งนานแล้วคือมีคนบอกหลายคนเลยนะว่าเนี่ยร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบมันท่าน้ำอร่อยเลยเมเจอร์นนท์มาอร่อยแต่คือไม่มีโอกาสได้มาที นี่ชิ้นปลาจ้าซัดน้ำจิ้มมาเต็มๆงำ ไม่มีคาว น้ำจิ้มอร่อย
เป็นไร
อร่อย อร่อยจริง
คิดว่าจะเล่นมุกว่าเผ็ด
ไม่ได้อันนี้อยู่จริงจังอะรู้สึกว่าการมาร้านที่เราไปกินครั้งแรกเป็นอะไรที่แบบโคตร Amazing สำหรับตัวเองร้านอร่อยๆอย่างนี้พลาดได้ไงวะคุณอะ รู้ไงก็ไม่เท่ารู้งี้เพราะว่ารู้งี้มันกินตั้งนานแล้ว ที่สำคัญเหมือนเฮียรู้ใจเฮียจัดบะหมี่ต้มยำมาให้ มาจัดมาน้ำซุปแบบต้มยำ หนึ่งซด ต้มยำถึงเครื่องว่ะ อยากกินทั้งหมดเลย แต่สงสารพี่ตากล้องว่ะ เขายังไม่ได้กินข้าวเหมือนกัน
นี่จะแอบหยิบกินแล้วเนี่ย ดูหมูกรอบดิ อ๋อไอ้น้ำลายจะไหล
ขออีกคำเหนือหมูกรอบอะ ให้ฟังเสียงกันชัดๆเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
เสียงเคี้ยวหมูกรอบมันนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงสแน็คแจ็คอะเคยกินสแน็คแจ็คป่ะคือมันเสียงเดียวกันเลย
ใช่เหรอ
เป็นเป็นเด็กติดขนมไงแต่ก่อน
บะหมี่กินกับลูกชิ้นปลานะ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลา มา ให้เดาว่าหมดไม่หมด ต้องหมด นุ่มนุ่มจริงๆว่ะ คือไม่รู้แล้วว่า ใช้สูตรไหนเส้นก็นุ่มข้าวก็นุ่ม หมูยังนุ่มอ่ะ ต่อมาเราจะมาลองกับ พระเอกของเราคือหมูกรอบอีกแล้ว ขาดไม่ได้คือ น้ำจิ้ม จัดไปอีกแล้วจ้ะ เอ้า เสียงยังอยู่เหมือนเดิม อร่อยเวอร์ อ่ะผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนสงสัยว่า ทำไมร้านเฮียใช้ช้อนสีทอง ปกติจะเห็นแต่สีเงินใช่ปะทำไมใช้สีทองไปถามเฮียดีกว่าครับ
ก็มันเป็น premium choice ไง ก็คือเราต้องการความพรีเมียมขึ้นมาให้ลูกค้าได้แบบรู้สึกแตกต่างอะ รู้สึกว่าแตกต่างจากจาก ปกติทั่วไป ซึ่งเราพยายามจะเลือกภาชนะหรืออะไรเงี้ยให้มัน เป็นเกรดที่มันดีขึ้นมาหน่อย เพื่อที่จะยกระดับ เพราะว่าเราตัวเราอะชอบแบบนี้ เราก็เลยใส่ความชอบของเราลงไปในนั้น
เป็นไงทุกคนอะโถ ไม่ธรรมดา ไม่ใช่แค่หมูกรอบนะ คำว่าดีไซน์การทำร้านหรือว่าการใส่ใจรายละเอียดต่างๆของภาชนะเฮียเขาคิดมาหมดแล้วเว้ย ไง เป็นการ เขาเรียกว่าไงอะตอบแทนลูกค้าที่มาใช้บริการได้อย่างดีเยี่ยม ใส่ใจแม้กระทั่งภาชนะ แต่ที่สำคัญ อื่นๆใดๆก็คือว่ารสชาติอาหาร โคตรอร่อยไม่พูดเยอะแล้วกินดีกว่า ลองกินยังไง
ยังเลยหิวมากเลยเนี่ย
อร่อยเลยนะจริงพี่
มาลองซิมันกรอบขนาดไหน หมูกรอบนะครับนี่
ฟังเสียงดูฟังเสียงดู ไง
อือหือ โคตรกรอบ
ยั่ว
คือมันกรอบแล้วมันก็นุ่มอ่ะ สุดอ่ะ
อืมแล้วอย่าง
อร่อยจริง
แต่เนี้ยพอกัดแล้ว แค่ลมครับ หนังกรอบปุ๊บแล้วเนื้อข้างในคือนุ่ม ขนาดเนื้อหมูกรอบข้างในอย่างนุ่ม เออ อร่อยเวอร์
Twenty minutes later.
อิ่มสีหน้าของคนอิ่ม อิ่มโคตรๆด้วย จัดหนักจัดเต็มมากสรุปราคาคร่าวๆกันนะครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบแบบ premium choice ย้ำนะครับ premium choice ราคา เจ็ดสิบ บาท ถามว่า เจ็ดสิบ แพงไหม ไม่ ไม่แพงสำหรับคุณภาพข้าวหมูแดงหมูกรอบ ซอสราด เจ็ดสิบ บาท ชิลๆมากจริงกับคุณภาพที่ได้ นี่พระเอกของเราหมูกรอบที่จานโตๆเมื่อกี้ขีดละเจ็ดสิบบาทโคตรพรีเมียมอ่ะ อย่างที่สำคัญคือว่าได้ อยู่ในห้องแอร์สบายๆ ไม่ร้อน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน TW Crispy Pork มากนะครับ ที่ให้เราได้มารีวิวได้มาถ่ายอาหารอันโอชะขนาดนี้อร่อยแบบ มีความสุขมากเลย ที่ได้มาร้านร้านครั้งแรกแล้วแบบ เจออาหารอร่อยขนาดนี้ ต้องขอขอบคุณมากๆครับผม tw นะครับผมเลยเมเจอร์นนท์นิดเดียว ร้านอยู่ทางซ้ายมือตรงข้ามกับธนาคารกสิกรไทย หรือจะโทรมาสั่งมีไลน์แมนมีเบอร์ทุกอย่าง โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BM Story ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกัน
เออเฮียครับ ในตู้นี้มันคืออะไรครับผม
เป็นหมูกรอบ frozen มันเป็นหมูกรอบที่เราทำมาเนี่ย เพื่อให้เก็บไว้ได้นานที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะสั่งจากที่นี่ไปได้ หมูเนี่ย สุกแล้ว แต่ยังไม่ผ่านการทอดลูกค้าสามารถเอาไปทอดอีกทีหนึ่ง เป็นเหมือนของใหม่เลย เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่เราทำมา ซึ่งถ้าเป็นหมูกรอบที่เราขายหน้าร้านเนี่ย ปกติมันจะต้องควรจะเป็นวันต่อวันที่เราจะต้องทานให้หมด แต่อันนี้คือเราอบไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือทำให้ครึ่งทางแล้ว ที่เหลือลูกค้าคือเอาไปทอดเอาเอง
อ๋อครับ
แล้ววิธีการไปทอดนี่คือต้องทำยังไงครับ
คือเป็น เออไม่ยากครับง่ายๆถ้าเป็นคนทำกับข้าวธรรมดาอย่างเงี้ยทอดปลาได้ก็ทอดนี่ได้สบายมาก ใช้เครื่อง air fryer ก็ได้ ทอดน้ำมันก็ได้ มีวิธีการทอดสาธิตให้เป็นวิดีโอมีลิงก์มีอะไรให้
มีครบทุกอย่างเลย
มีครบเลยครับ
หมูกรอบสำเร็จรูปไม่ต้องไปหาเนื้อหมูมานั่งจิ้ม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 หมักทรงซอสเยอะแยะ ร้านเฮียมีสำเร็จรูป ซื้อไปปุ๊บละลายทอดกินอร่อย จบ ง่ายนิดเดียว อยากสั่งสั่งได้เลย นี่มีเบอร์ชัวร์ จากไลน์ สั่งนะ อร่อย
ลูกค้าทุกคนนะครับ ใครยังไม่เคยได้ทานหรือว่าอยากลองชิมหมูกรอบแวะมาหาเราได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะ ดูแลเต็มที่
เรามีทั้งข้าวกล่อง มีทั้ง จัดเลี้ยงนอกสถานที่เป็น catering ได้หมดเลยครับผม
add ไลน์ร้านมาได้เลยนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปให้เลยรายร้านเบอร์โทรช่องทางติดต่อทุกอย่าง
ได้ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณเฮียปัก
ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
มาก อาหารอร่อยมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ